สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพ้อกับครูอ้อมอีกแล้วนะจ๊ะ เรามาเช็คอินอยู่ที่เชียงรายอยู่นะจ๊ะพี่น้องจ้า หลังจากที่มาส่งเด็กๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงปิดเทอมไปอยู่นำขอนแก่น แล้วก็กลับขึ้นมาเชียงรายมาเยี่ยมคุณยายนะคะ ก็เสร็จจากส่งเด็กๆ แล้วเราก็ต้องกลับไปทำภารกิจนะคะ คือการทำงานของเรา ก่อนที่เราจะกลับไปถึงขอนแก่น เราก็แวะตามทาง เพื่อจะให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ของเฮานี่ล่ะจ้ะ พามาเยี่ยมชมว่าเชียงรายมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มาฮอดนะคะ พามาแวะชมที่วัดร่องขุ่นเด้อพี่น้องจ๋า ตอนนี้มาถึงแล้ว วัดร่องขุ่นนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงรายเด้อค่ะ เป็นการออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นก่อตั้งมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2540 จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ จะพาไปเบิ่งเด้อจ้ะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะแยะนะคะ เป็นช่วงที่ตอนเช้านะคะ มาถึง ครูอ้อมกำลังสิพากันเดินทางกลับขอนแก่นค่ะ ก็เลยว่าพามาแวะชมก่อนเนาะ แต่อาจจะไม่ได้เข้าไปถึงหลายๆ จุด เราจะอยู่ด้านหน้าเนาะ จุดที่สำคัญที่กำลังพาชมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าโบสถ์นะจ๊ะ โบสถ์ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่เกิดจากการจินตนาการของอาจารย์เฉลิมชัยเพิ่นออกแบบออกมานะคะ มีความสวยงามนะคะ โดดเด่นคือลาย ลวดลาย แล้วก็สีจะเป็นสีขาวนะคะ สวยจ้า ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมนะจ๊ะ อันประตูซุ้มเหลืองๆ เนี้ยจะเป็นประตูหอนะคะ หอชำระร่างกายนะคะ หมายความว่านักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ใดที่มาชมในโบสถ์หรืออุโบสถนี่นะจ๊ะ ก่อนที่จะเข้าไปต้องผ่านประตูตรงนี้ เนื่องจากว่าบางคนสุภาพสตรีอาจจะแต่งตัวบ่เรียบร้อยนะคะ เพิ่นก็สิมีผ้าถุงกางเกงอิหยังให้เพื่อแต่งตัวให้เรียบร้อย เพื่อสิถึงจะสามารถเข้าไปชมความสวยงามในโบสถ์อุโบสถของเฮาได้นะจ๊ะ นี่จ้า นี่ ครูอ้อมก็บ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยสิพามาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งมาชมก่อนภายนอกเนาะ ถ้าผู้ใดมีโอกาสมาเชียงรายนะคะ อย่าลืมมาแวะชมนะคะ วัดร่องขุ่นของเรานะคะ อยู่ติดกับถนนสายเอเชียนะคะ อยู่ด้านซ้ายมือถ้าขาขึ้นมาเชียงรายนะคะ ก่อนสิเข้าเชียงรายนี่ค่ะ มันจะพ้อก่อนเลยนะคะ สถานีแรกนะคะ ที่เราจะเจอก็คือวัดร่องขุ่นนี่แหละจ้า ผู้ใดมาก็อย่าลืมมาแวะมาชมกันนะจ๊ะ สำหรับครูอ้อมก็บ่ได้พาชมบริเวณนะคะ บริเวณตรงนี้ก็เป็นมีพื้นที่อยู่ประมาณ 10 กว่าไร่พุ้นละค่ะ อยากจะพาเดินเที่ยวนะคะ แต่เราไม่ค่อยมีเวลานะคะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็สิพามาใหม่นะคะ จั่งใดก็อย่าลืมมากดหัวใจนะคะ กดติดตามไว้กันไว้เด้อ เวลาครูอ้อมลงคลิปอีหยังก็ฝากไว้นำนะจ๊ะ จ้า ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้กับทุกๆ คนนะคะ คลิปหน้าต่อไปจะหาคลิปดีๆ มาให้ชมกันอีกเด้อจ้า พี่น้องจ้า บ๊ายบายจ้า